โอเคปุ่มแดง มาเกะไหนซ้ายบนเป็นขาว อันนี้เป็นม่วง อ้าวม่วงก็คือม่วงไง ตกอินไซด์สิ อันนี้ฟ้า โอเคงั้นขวาล่างเป็นแดง เรียบร้อย เราได้ข้อมูลทั้งหมดแล้ว ว้าวอันนี้ชื่อไวโก้ไวโก้มาเช็คแดงห้องนี้ อันนี้ เอ้า เดี๋ยวชื่อเป็น3 1 3เช็ค4อันนี้มัน3เช็คห้องนี้มีใครแฟงไปเป็นทีมสีม่วงไป
<laughs> Yeah, boy.
ผมไปโอ้โหคิดบ้างบ้างวิ่งมาเลยเอาวิ่งเลย
Run.
วิ่งไปเดี๋ยวแล้ว ทำไมนะคนบ้านวิ่งตามไม่ทัน คนบ้านวิ่งมันตามไม่ทันนะดูดิ โอ้โห วิ่งเร็วกว่าเพื่อนเลย <laughs> ตายทั้งบริษัทอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ดูดิ ตายตายอย่างงี้ตาย พวกเราแตกกันหมดแล้ว บ้านหมดลายวายลีลี <laughs> เอาเลยโอเว่นโอเว่นข้ามมัน ตาย ปัญหาจริงๆห้องเนี้ยมันจะหลุดหรือเปล่าเนี่ย
A few moments later.
เอ๊ะต้องวางแผนให้ดีจะผ่านแล้ว ไอ้นี่จะ meltdown เนี่ยไอ้นี่จะหลุดมาแล้วเนี่ย เฮ้ย ชิบหาย ชิบหาย <laughs> เพิ่งกดยิง แย่แล้ว แล้ว เอาอะ มิเลียวิ่งไฟคืน เออรอดตาย เฮ้ย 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 ผ่านพอดี เฮ้ย เฮ้ย ผ่านพอดี เฮ้ย เฮ้ย ผ่านพอดี เฮ้ย โอ้ ผ่านแล้วผ่านแล้ว เกือบตาย ผ่านแบบปาฏิหาริย์ <laughs> เฮ้ย พวกเราจะเก็บช่วงเวลาที่เลวร้ายเหล่านี้ไว้ <laughs> เสียงล่าง เธอกลายเป็นกล่องแล้วแม้ว่าฉันต้องการให้คุณ เป็นคนที่แบกรับความทุกข์ทรมานผู้จัดการ เหมือนพวกเรานี่แหละ 0% Germination of Seed of Light 10% The will to stand up stand คืออะไรวะ ความตั้งใจที่จะยืนหยัด เจงเจล่าโผล่หัวมาแล้ว ไปลุย ขาวจั๊วะ ไม่ยากมาก แค่มองอะไรไม่เห็นเลย เฮ้ย มันหลุดออกมาอีกแล้วทำไมกัง เหี้ยละ โดนแดก เรียบร้อย ไปกลับห้องไปไอ้โลโง่เอ้ย กลับไปเลย เอ๊ผ่านแล้วตายหนึ่ง <laughs> สิ่งที่คุณมอบให้เรา ก็คือเมล็ดพันธุ์แห่งความหวัง สวัสดี เอคนใหม่ ฉันขอต้อนรับคุณกลับสู่ Lobotomy Corporation อย่างอบอุ่นแล้วกันนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย15 16โอเคผ่าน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  โอ้ยเกือบตกใจนึกว่ามาเปิดมาวันแรก เปิดมาตาแรกของไลฟ์ก็ไอตัวนี้หลุดแล้ว
A few moments later.
อือหือ ห้องไหนบ้างวะ โอ้ไม่นะ ห้องนี้เหรอ พวกนี้ปกติ เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> Yeah, boy.
ไม่นะ ไม่นะ ชิปยูตายแปลงร่างไอ้นางรีเลย อย่านะ อย่าทำอย่างนั้น โอ้โหหลุดมาแล้ว แตก <laughs> headshot อุ๊ไปแล้วเว้ย เย่ไปแล้ว ปิงปิง แต่ว่าฉันก็จะพยายามทำให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม จนถึงตอนนี้ด้วย แต่ถ้าความพยายามของฉันสามารถช่วยชีวิตของคนคนหนึ่งได้ หรือทำให้คนคนหนึ่ง จิตใจสบายขึ้น พวกเขาก็จะได้รับความต้องการนั้น ฉันจะอยู่ต่อไปด้วยความภาคภูมิใจเหมือนกับ อ๋อด้วยความภาคภูมิใจนั้น เรากลายเป็นกระป๋อง ดังนั้นถ้าคุณผู้จัดการ มาพยายามไปด้วยกันเถอะThe hope to be better person ความหวังที่จะเป็นผู้คนที่ดีกว่านี้ 53 93มา ไม่งั้นก็ลงไปชั้นล่างไม่ได้ เหลืองมาเลย ว่าไงนิสาคุง เพลงมันจนอยากลุกเต้นแล้วเนี่ย โอเค ครั้งต่อไปเอาอินข้าม จะได้เกงตัว เงี้ย เงี้ยเงี้ยเงี้ยแตกเราจะจบวันนี้แล้วเย้ เย้ผ่านแล้วตายสี่ <laughs> คุณมาเพื่อทำลายผมแต่ว่า ก็ช่วยผมไม่เช่นกัน กลายเป็นกล่อง <laughs> เอเคไฟลินไหลมาเต็มเลย ผมคิดว่าพวกเราทั้งคู่น่ะ ก็อยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันนั่นแหละ Seed of Light เพิ่มขึ้นเป็น 40%